ต้องทำ แล้ว ทำไมเราอยากจะ ถามกับพระเจ้าทำไมเราอยากจะอธิษฐานแด่พระเจ้าว่า เราเป็น ผู้รับใช้ของ พระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้าของเราเพราะฉะนั้นเราสนใจ จะโอเคแล้ว เมื่อ เสาแม่ พระเจ้าที่นี้ เรามีพระคัมภีร์พระคำและ พระวิญญาณบริสุทธิ์ และ ผม ผมก็ดุลใจพี่น้องว่า เราได้รับการทรงนำจาก พระเจ้าได้อย่างไร คือ ปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ บ่อยๆปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆ ถามกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ จ้ะ ผมก็อธิบายผมก็ยังไม่ไม่ผมก็ยังไม่รู้ชัดเจนเพราะฉะนั้นช่วยชัดเจนก็ยากแต่ว่า ผมอยากจะพยายามอยากจะพยายามอธิบายเรื่องนี้จ้ะ เมื่อกี้นี้ เรา ถาม สถานที่ด้วยบุคคลที่สำคัญด้วยแล้ว เราอยากเราสนใจการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสนใจการทรงนำโอ้ขอโทษโอ้ยนี่ นี่ได้หรือเปล่า
โอ้ได้ยินแล้ว
อืมได้หรือเปล่าคือ จะ เราเรียนว่าเรารู้ว่า จงปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์จงปรึกษากับพระเจ้า ด้วย เราอธิษฐาน แด่พระเจ้าด้วย เราปรึกษากับพระเจ้าด้วยครับ ถ้างั้นเรารู้ เมื่อกี้นี้ ที่นี่ ถูกต้องหรือเปล่า ที่อื่น ถูกต้องหรือเปล่า ข้าพเจ้าอยากจะไป ที่ไหนก็ได้เราทำแต่พระเจ้าต่อพระเจ้าถ้าอย่างนั้น ปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ นี่ก็พี่น้องก็รู้แล้วคือว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าอยากไป เชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นสถานที่พระเจ้าจะเตรียมเพื่อข้าพระองค์หรือเปล่า ว่าเมื่อก่อนก็เป็นคริสเตียน เราตั้งใจตัวเองแต่ทีนี้เราสนใจ คำพูดคำสั่งของพระเป็นเจ้าของเราและเราถามกับเจ้านายของเรา ถ้าอย่างนั้นจะผมบอกกับพี่น้องว่าผมก็บอกกับพี่น้องว่า จงปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์และ เรารู้ คำตรัสของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไรเรารู้น้ำพระทัยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร และทีนี้ก็ผมก็เมื่อผมก็ คุยกับพี่น้องผมถามกับพี่น้องบ่อยๆว่าตอนนี้คุณ ดำเนินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไหมครับ เดี๋ยวนี้คุณ ปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่หรือเปล่า บางคนพี่น้องบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเจ้าปานา และผมถามครับก็อยากจะช่วยด้วยช่วยและผมถามกับเขาว่า คุณปรึกษากับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะเรื่องนี้ หรือเปล่าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสตอบกับคุณว่าอะไร จะอย่างนี้ครับ จะเมื่อพระวิญญาณเมื่อเราปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราสนใจ น้ำพระทัยพระเจ้าของเราพระองค์ของเรา เมื่อเราปรึกษา ผมคิดว่าประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะหนึ่งคือว่า ความรู้สึก ก็ขึ้นครับ ความรู้สึก ความรู้สึกใหม่หรือ ความคิด ก็ขึ้นครับหรือบางทีเราได้ยิน เสียงเบาๆครับ แต่ว่าน้อยมากได้ยินเสียงเบาๆก็น้อยมากและ บางทีเราเจอ เหตุการณ์ใหม่ครับเจอเหตุการณ์ใหม่ เราปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสตอบกับเรา หลายวิธีแต่ว่าตามความประสบการณ์ของผม ความคิดก็ขึ้นกับบางที และบางทีความรู้สึก ก็ขึ้นกับความรู้สึก บางที เราพบเหตุการณ์ใหม่ บางที เราได้ยินเสียงเบาๆ แต่ถ้าพี่น้องอยากจะดำเนินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยากจะรู้ นำพระทัยพระพระองค์ของเรา สำคัญคือว่า สนิทกับพระองค์ก่อนค่ะสนิทกับพระองค์ก่อน ถ้าไม่สนิทกับพระองค์ เรา ปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสนใจอยากจะรู้นำพระทัยพระเจ้า เรารู้ คำตรัสของพระองค์ ยากค่ะยาก สำคัญมากที่สุดคือว่า เราสนิทกับพระองค์หรือเปล่าสนิทกับพระองค์ถ้าเราไม่สนิทกับพระองค์ พระเจ้าตรัสกับเราแต่ว่า ทางพระคัมภีร์ทางหลายอย่างแต่ว่าเรา เข้าใจเรารู้ คำตรัสของพระองค์ยากครับยากครับเพราะฉะนั้นตลอดชีวิตตลอดชีวิต ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจว่าพระเจ้าตรัสกับเรา พระเจ้าอยากจะ ทรงนำชีวิตเราเหมือนสถานที่เหมือนบุคคลก็ได้หรือหรือเรื่องนั้นก็ได้ ผมก็ผมก็แนะนำประมาณ มาตรฐานมาตรฐานสามข้อครับ ความรู้สึก หรือความคิด เหตุการณ์ใหม่หรือเสียงเบาๆนี่คือ คำตรัสของพระเจ้าหรือเปล่าบางทีก็ ความรู้สึกคนละ คนละอย่างใช่ไหมครับความคิดก็คนละอย่างครับและ พี่น้องบางที่บางครั้งก็อยากจะตามความรู้สึกบอกว่าความรู้สึกนี้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ความคิดนี้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นบางที่เราทำผิดหรือบางที่เราทำถูกต้องครับ บางที่เราได้ยินเสียงเบาๆแต่ว่านี่ถูกต้องหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับไม่รู้บางคนบอกว่า เขาก็ทำ ตาม ความรู้สึกของเขาแล้วก็เขาบอกว่า ข้าพเจ้าเชื่อฟัง คำตรัสของพระองค์ ผมก็มีมาตรฐานสามข้อกับสามอย่างหนึ่งคือว่า ความรู้สึก ความคิดเสียงเบาๆเหตุการณ์ใหม่ เหมาะสมกับพระคัมภีร์หรือเปล่าหนึ่งเหมาะสมกับพระคัมภีร์หรือเปล่า สองคือว่ามีสันติสุขหรือเปล่า มีสันติสุข สามคือว่า จิตสำนึกเหมาะสมกับจิตสำนึกหรือเปล่า ถ้าเราตามสามข้อนี้ เราน่าจะ ทำตาม น้ำพระทัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ เราปรึกษากันแล้วก็เรารู้ได้ครับเรารู้ได้ เหมาะสมกับพระคัมภีร์หรือเปล่า มีสันติสุขหรือเปล่า เหมาะสมกับ จิตสำนึกของเราหรือเปล่า และผมหวังว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์ของเราพระเป็นเจ้าของเราทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นพระผู้ช่วยเป็นผู้ปรึกษา ชีวิตเราถ้าอย่างนั้น พี่น้อง ขอ ปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำเนินตาม น้ำพระทัยพระองค์ เฉพาะสถานที่ผมดุลใจพี่น้อง หนึ่งครับสถานที่ถูกต้อง คืออะไร สถานที่ถูกต้องคืออะไร ผมก็ดุลใจ ข้อเดียวคือว่าที่โน่นมี คนที่ดีรอบขอบหรือเปล่าคนที่ดีรอบขอบหรือเปล่า ถ้า ที่โน่น อยากไป อยากไปเชียงใหม่หรืออยากไปที่ไหนก็ได้ที่โน่นถ้ามีพระเจ้าสถานที่พระเจ้าจะเตรียม ที่โน่นน่าจะมี คนที่ ที่รอบขอบมีครับ คนที่ไม่คนที่ดีรอบขอบถ้าไม่มีคนที่ดีรอบขอบถ้างั้นพี่น้องเราต้องคิดกันที่โน่นสถานที่ ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ธรรมดา ธรรมดา เรา ตัดสินใจเลือกสถานที่ผมก็แนะนำสามข้อครับ เมื่อกี้นี้ มี คนที่ที่รอบขอบหรือเปล่าส่ง มีภาพที่โน่นมีภาพหรือเปล่าสาม ที่โน่น รักษา นมัสการได้หรือเปล่าถ้ารักษานมัสการไม่ได้ที่โน่น ไม่เหมาะสมกับ น้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าที่โน่นน่าจะ มีสถานที่มีการทดลอง น่าจะมีความบาปมากกว่าถ้าอย่างนั้นนี่ไม่เป็นสถานที่พระเจ้า ทรงสร้างเรา ถ้า มี คนที่ดีรอบขอบถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นสถานที่พระเจ้าจัดเตรียม วันนี้ผมจะแบ่งปันเรื่องสามอย่าง หนึ่งสองคือ เราเป็น ผู้รับใช้ของ พระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเป็นเจ้าของเราเพราะฉะนั้นเราต้องสนใจต้องสนใจ นำพระทัยพระเจ้าคืออะไร เฉพาะบทที่สอง ผมก็ประทับใจว่า เอลียาเอ๋ยเจ้าทำ อะไรอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ถูกหรือเปล่า ตลอดชีวิตตลอดเวลาผมเราต้องสนใจ แล้วก็อธิษฐานสำคัญคือ อยากจะพบบุคคลที่ สำคัญ บุคคลที่สำคัญเหมือน โมเสสต่อโฮเรบ ต่อโฮเรบ ไม่ใช่ลาบันไม่ใช่ลาบัน ข้าพเจ้าไม่อยากพบลาบันครับ อธิษฐานนี้สำคัญครับผมก็ ก่อนไป ค่ายทหาร ผมก็อธิษฐานเรื่องนี้ครับอธิษฐานเรื่องนี้ต้องขอพระเจ้าทรงช่วยให้ข้าพเจ้าพบคนดี ในค่ายทหาร สามคือว่า เสาแม่ของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์และ พระวจนะของพระเจ้าเป็นเสาแม่ของเราเที่ยวนี้ จงปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่คือเราได้ยินเสียงเบาๆก็ดี ด้วย ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเบาๆ หนึ่งสองสามครับ ความรู้สึกความคิดนี้ เหมาะสมกับ พระคำ มีสันติสุขหรือเปล่า เหมาะสมกับจิตสำนึกหรือเปล่า และพี่น้อง ตลอดชีวิตตลอดเวลา จงดำเนินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราสนใจ เราสนใจนำพระทัยพระเจ้าคือว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นผู้รับใช้ของเสาของ พระเป็นเจ้าของเรา โอเคเราอธิษฐานด้วยกันหน่อยครับ เราอธิษฐานเพื่อส่วนตัวแล้วก็คุณเต้งอธิษฐานเพื่อเราอีกครั้งหน่อยครับ
ขอให้เราจะทรงที่จะจัดเตรียมสถานที่ที่ทรงไว้ให้กับเราที่เราจะอยู่ในสถานที่ที่บริสุทธิ์เพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมและการที่เราจะได้เรียนรู้และการทรงนำของพระเจ้าและเป็นและชีวิตของเราจะเป็นที่ของพระองค์และขอให้ชีวิตของเรานั้นได้อยู่ในทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เราจะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและเราได้คิดถึงการทรงนำที่พระองค์ได้ทรงประทานทางนี้ให้กับเราที่จะทรงที่จะ ที่จะและสนิทกับพระองค์เราจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า
โอเค
สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ ที่มาถึงเรา พระเจ้าข้าขอพระองค์ที่จะทรงสอนเรา ให้ดำเนินชีวิตอยู่ในพระคำของพระองค์ ตามพระวจนะคำของพระองค์ ข้อคิดในวันนี้ขอพระเจ้าที่จะให้เรานั้น ที่จะใช้ชีวิตที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงนำในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ขอให้เราเรียนรู้ที่จะปรึกษากับพระองค์ และให้พระองค์ทรงช่วยเหลือเราในทุกๆเส้นทางในชีวิตของเรา ให้พระคำของพระองค์เป็นโคมสำหรับทุกย่างก้าวในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้า เราจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำในวันนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน